สวัสดีทุกคนมาก ๆ นะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wares Sine bakery แค่ Wares Sine bakery คลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนูแซนด์วิชเค้ก ซึ่งเมนูนี้นะไซทำเมนูนี้นะคะ เพื่อเลี้ยงต้อนรับกลับบ้านของพวกเขานั่นเองค่ะ คือทำไปให้เพื่อนๆชิมนั่นแหละ ไม่มีอะไรนะคะ เลี้ยงส่งอำลงอำลาอะไรต่างๆประมาณนี้ ก็ไม่ได้ชิมนะคะสำหรับเมนูนี้ไม่ได้ชิมให้ดูและอีกหลายเมนูก็ไม่ได้ชิมให้ดูเช่นกัน เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแซนด์วิชเค้กจะทำยากทำง่ายขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนข้ามไปทำเมนูนี้กันก่อนค่ะ
มาค่ะทุกคนสำหรับแซนด์วิชเค้กในคลิปนี้นะคะไซจะใช้วิธีการทำเนื้อเค้กแบบชิฟฟ่อนรสวานิลานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะไซกำลังเตรียมส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ก็จะมีไข่แดงน้ำตาลทราย น้ำมันพืชน้ำเปล่ากลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยไซจะใส่แป้งค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ทุกคนอย่าคนส่วนผสมนานนะคะ เสร็จจากนี้ไซก็จะ ตีไข่ขาวกับ cream of tartar แล้วก็น้ำตาลทรายจนตั้งยอดนะคะทีนี้เนี่ยในการเตรียมพิมพ์อบสำหรับการทำเค้กแซนด์วิชเนี่ยนะคะทรายก็จะใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์ 10 ค่ะทุกคน ทาเนยขาวแล้วก็กรุด้วยแป้งนะคะ เดี๋ยวมันมีเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงของ Waresine Baking Tips นะคะ ตอนนี้ทรายกำลังตีไข่ขาวค่ะ และที่ใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ cream of tartar นะคะ และตามด้วยน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะทรายจะนำทั้ง2อย่างเนี่ยมาตะล่อมให้เข้ากันด้วยความรวดเร็วแล้วก็ตักใส่พิมพ์ถ้วยขันข้าวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะจากนั้นค่ะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะทรายอบอยู่ที่ 25-30 นาที ประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวทรายให้ทุกคนไปดูวิธีการตักเนื้อเค้กใส่พิมพ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรายังต้องไปแต่งหน้าเค้กแซนด์วิชกันอีกนะ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนค่ะ ช่วง Waresine Baking Tips ผลไม้ที่นำมาใช้ตกแต่งหน้าขนมหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้ว ควรใช้กระดาษซับน้ำให้ตัวผลไม้แห้งมากที่สุด ป้องกันการเกิดเชื้อราบนตัวผลไม้ค่ะ และสามารถเพิ่มความน่ารับประทานให้มากขึ้นด้วยการเคลือบเกรสกับผลไม้ หรือว่าจะเคลือบด้วยวุ้นใสก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับการเตรียมพิมพ์ถ้วยขันข้าวค่ะ แนะนำให้ทาเนยขาวบางๆ แล้วก็กรุแป้งบนพิมพ์ จากนั้นเคาะแป้งส่วนเกินออกค่ะ เนื่องจากพิมพ์ที่ใช้งานมานานแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งเนี่ยทำให้สารเคลือบผิวที่ตัวพิมพ์หลุดไปเรื่อยๆ ดังนั้นการเตรียมพิมพ์ด้วยวิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวเค้กหลังอบสุกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ทรายนำเค้กออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วพักให้เย็นนะคะทรายจะตัดครึ่งค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะ รองด้วยกระดาษกระทงกระดาษแบบจีบค่ะทุกคน แล้ววิปปิ้งครีมที่ทรายใช้เนี่ยตีธรรมดาเลยกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เพื่อความเซ็ตตัวและความคงทนค่ะ เดี๋ยวทรายจะแต่งหน้าเค้กนะคะ โดยบีบครีมตรงกลางที่ทรายผ่าตัวเนื้อเค้กไว้นะแล้วตกแต่งด้วยผลไม้ตามชอบได้เลยนะคะ ผลไม้ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น หรือว่าไม่ชอบกินผลไม้ชนิดไหนก็ให้เลือกผลไม้ชนิดนั้นในการทำแซนด์วิชเค้กนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นพวกผลไม้ในน้ำเชื่อมก็ได้นะ พวกเชอร์รี่มีก้านอะไรต่างๆประมาณนี้ค่ะ หัวบีบเลือกใช้ตามชอบได้เลยจ้ะทุกคนไม่มีกำหนดตายตัวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูวิธีการแต่งหน้าเค้กนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ข้ามไปก่อนค่ะ ช่วง after baking ค่ะ ผลไม้ที่ใช้ในการแต่งหน้าเค้กสามารถเลือกใช้ผลไม้ที่ชื่นชอบได้เลยค่ะ หรือจะใช้ท็อปปิ้งซึ่งเป็นซอสผลไม้รสชาติต่างๆ แต่แนะนำนะคะให้ใช้ผลไม้ที่เนื้อแข็งแล้วก็แน่นค่ะ เวลาตกแต่งเนี่ยนอกจากจะให้ความสวยงามแล้วยังช่วยให้เนื้อผลไม้ไม่เละเกินไปค่ะ ถ้าเราต้องนำขนมเดินทางไปส่งลูกค้าหรือว่าเลี้ยงต้อนรับแขกในช่วงเย็นค่ะ แนะนำผลไม้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แคนตาลูปเชอร์รี่แล้วก็อื่นๆนั่นเองค่ะ หรืออาจจะใช้ท็อปปิ้งที่เป็นคุกกี้รสชาติต่างๆ คุกกี้น้ำตาล หรือว่าขนมปังแท่งเคลือบช็อกโกแลตที่อาจจะเหมาะกับเด็กๆที่บ้านก็ได้ค่ะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูแซนด์วิชเค้กกล้องสั่น ประหนึ่งว่ากล้องสั่นนิดหน่อย เมนูนี้นะคะใส่ใช้ถ้วยขันข้าวในการทำนะก็อย่างที่บอกว่าถ้วยขันข้าวอ่ะคือพอเราใช้ไปนานๆนะคะมันก็จะเกิด ไข่เคลือบมันก็จะจางลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องทาเนยขาวแล้วก็กรุแป้งบางๆเท่านั้นนะทุกคนนะ รู้สึกว่ากล้องสั่นวะ เดี๋ยวนะย้ายก่อน ประมาณนี้นะคะทุกคนเพื่อเวลาเรา เคาะเค้กหรือว่านำเค้กออกจากพิมพ์อ่ะเขาก็จะได้ไม่ติดพิมพ์เพราะว่าไซใช้ไปนานๆล่ะไซชอบ ฉีกคือเนื้อเค้กอะเวลาเราเคาะออกมามันฉีกออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนเอาละค่ะหวังว่าทุกคนจะลองนำเมนูนี้ไปทำดูนะคะอาจจะไปทำขายก็ได้คือเค้กถ้วยขันข้าว1ถ้วยเนี่ยเราก็หั่นครึ่งใช่ไหมคะแล้วก็แหวกตรงกลางออกมานะก็1ถ้วยก็ได้2ชิ้นอาจจะตกชิ้นละประมาณ 15 บาท 20 บาท อะไรประมาณนี้ก็ลองไปคำนวณต้นทุนกันดูนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทรายบอกเลยว่าทรายไม่สามารถคำนวณต้นทุนให้ทุกคนได้เนี่ย เนื่องจากว่าต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบนะ ราคาวัตถุดิบเพราะว่าทุกคนเลือกใช้วัตถุดิบที่หลากหลาย เพราะนั้นระบุไม่ได้จริงๆว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ ประมาณนี้ละกันนะคะ โอเค ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ฝากติดตามทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะ TikTok ค่ะ Waresine สอนทำเค้กค่ะ แล้วก็วัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าออเดอร์ขนมโฮมเมดนะคะ ฝากดูที่ Waresine Shop ทั้ง IG และ Facebook ด้วยค่ะ ใครที่อยากเรียนทำขนมนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดค่ะ WARESSINE มีแอดด้านหน้านะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดคอร์สเรียนอื่นๆเพิ่มเติมทาง www.waresine.com นั่นเองค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า Waresine Bakery จะพาไปทำเมนูอะไรอีกก็ติดตามกันไว้เรื่อยๆละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.